น้ำแรงมากเลยเก้าอี้กำลังจะหล่นน้ำแล้ว สวนคุณยายแย่แล้วรอบนี้น้ำเข้าพังหมดแล้วประตูกำลังจะพัง น้ำแรงมากเลยค่ะน้ำเชี่ยวเก้าอี้นี้ไปแล้วไปแล้ว น่ากลัวมากเลยค่ะ รอบนี้ หนักมากเลยค่ะไม่เคยเห็นเลยแบบนี้ ตอนนี้ชันรงค์ของเราก็กำลังจมน้ำนะคะตอนนี้กำลังไปกู้ชันรงค์ออกจาก จากจาก ที่ที่เรือนชันรงค์เสารั้วกำลังจะเริ่มไปแล้วค่ะสวนคุณยายเป็นทะเลแล้ว ความแรงของน้ำ น่ากลัวน่ากลัวมากๆเลยค่ะถ้ายืนต้านไม่ไหวแล้วค่ะเนี่ย
สวัสดีครับ จากสวนคุณยายนะน้ำท่วมโดนน้ำเมื่อสองสามวันที่แล้วนะครับก็มีความเสียหายก็ เยอะมากบ้านก็หายครับไปกับน้ำแล้วครับแล้วก็ทางสวนคุณยายไม่รู้จะทำไงนี่เอาบ้านใหม่มาให้เขาอยู่นะครับชันรงค์เขาจะเข้าอยู่บ้านได้เลยเพราะเรามีบ้านใหม่ทดแทนให้เขานะครับเราก็ทำง่ายๆนะครับ ตั้งไว้ที่ตำแหน่งเดิม แล้วเดี๋ยวเขาก็เข้าเองเพราะบ้านหลังโน้นไปกับน้ำได้แล้วนี่ก็ ผึ้งก็เหมือนกันครับชันรงค์ก็เหมือนกันในเมื่อเขาไร้บ้านไร้ที่อยู่เดี๋ยวเขาจะเข้าเองนะครับนี่เป็นการล่ออีกวิธีหนึ่งที่ได้ผล เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเกิดเรามีป๊อปลิสก็ดีนะครับเอามาป้ายตรงนี้แต่ว่าทางส่วนของยาตรงนี้มันไปหมดแล้วเอาเท่าที่ได้ครับเดี๋ยวก็เข้าอยู่ถ้าเกิดเราทาป๊อปลิสอะไรมันก็จะเร่งให้เขาเข้าอยู่ได้เร็วกว่าเพราะว่ามันถิ่นของเขาบ้านของเขา เนี่ยครับตอนนี้เขาเที่ยวหาบ้านบ้านเขาหายผึ้งก็เหมือนกันครับน่าสงสารครับ อ่าดูไม่มีอะไรแต่เสาของสวนคุณยายนี่โอเคได้เลยครับ ขนาดน้ำแรงยังไงก็ไม่ไปครับเหลือแต่เสาแต่ผึ้งและชันรงค์ไปหมดนะครับ อย่างเคสนี้ครับเป็นผึ้ง รังเขาหายไปทั้งรังนะครับแต่ว่าประชากรก็ยังอยู่เขากลับบ้านกลับแล้วบ้านหายนี่เขาเริ่มเข้าเลยนะครับนี่ครับ เห็นเขานิดนึง เนี่ยเริ่มเข้าเลยครับ พอบ้านเขาหายพอบ้านเขาหายเขาก็ได้บ้านใหม่ ครับเริ่มเข้านี้ครับเมื่อตั้งเมื่อตอนเช้าเอง พวกที่ไปหากินที่กลับบ้านไม่ถูกก็เนี่ยเขาเริ่มเข้ากลับ อ่าเราจะได้รังผึ้งใหม่อีกหนึ่งรัง อ่า ท่ามกลางโชคร้ายแต่มีโชคดีอยู่หลังจากน้ำไปแล้วนะครับเนี่ย
ก็อันนี้นะคะจะเห็นว่าอีปาม่า ก็คือเหมือนเขาจำกลิ่นของเขาได้แล้วก็เขาก็ยังอยู่ที่ ที่ที่เขาเคยอยู่มาแต่ว่าบ้านก็ไม่มีแล้วแต่เดี๋ยวก็จะเอาบ้านมาวางไว้แล้วก็เดี๋ยวจะให้เขาเข้าบ้านค่ะ
หลังจากว่าโดนน้ำเนี่ยเขาเริ่มเข้าครับหาหาหาที่อยู่ใหม่ครับ
อันนี้ด้วย
เออ ครับอย่างสวนคุณยายนะครับคือทำมา ก็หลายปีมากครับสะสมรังผึ้งและชันโรง อย่าไปท้อเมื่อมีการสูญเสียเราก็สร้างใหม่นั่นคือเราถือว่าเป็นยากำลัง นี่สำหรับสวนคุณยายก็เสียหายเยอะแต่ก็ไม่ท้อนะครับเดี๋ยวทางสวนคุณยายจะสร้างใหม่เนี่ยนี่เขาเริ่มเข้าอยู่เข้าอยู่แล้วครับเข้าอยู่แล้วนะเราก็เช็คท่ามกลางความโชคร้ายแต่โชคดีมาก็โอเคเขาเขาเริ่มเข้าอยู่กัน นะพี่ๆน้องๆก็อย่าอย่าท้อนะครับเราสู้ต่อไปเดี๋ยวก็ปีหน้าคว้าใหม่เราก็ จะได้มีสิ่งที่ดี เข้ามาอีกนะครับและพี่ๆน้องๆก็มาเที่ยวเป็นศูนย์เรียนรู้ของสวนคุณยายได้อีกนะครับแต่ช่วงนี้ขอขอขอหยุดก่อนนะครับเพราะว่าหมดแล้วครับไปกับน้ำหมดแล้วแต่เดี๋ยวถ้าไงทางสวนคุณยายก็จะลงในเพจเพื่อที่จะเปิดให้ได้มาชมมาดูงานมาศึกษาต่อยอดครับสวัสดีครับ
お前はもう死んでいる。
มันติดกับต้นไม้อะ
น้ำมันปลาตลอด
พอแล้วพอแล้ว ไม่ให้ถ่ายรูปไว้